สวัสดีค่ะพบกับน้องบ๊วยนะคะกับช่อง Ford Bouy อีกเช่นเคยค่ะนี่นะคะบ๊วยอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะคะแล้วก็จะมานำเสนอรถคันที่เรานะคะเน้นใช้งานเน้นขนของนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ ใช้งานนะคะขอแนะนำคันนี้เลยนี่เลยค่ะ โฉมหน้าของ Ford Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที Open Cab ค่ะก็จะเป็นรถกระบะเปิดแคปนั่นเองนะคะราคาของตัวนี้นะคะถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้คันนี้นะคะราคาจะจำหน่ายจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน ค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมกับคันนี้เลยค่ะ Ford Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที Open Cab ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะมาดูกันว่ามีอะไรที่สวยงามน่าสนใจกันบ้างค่ะอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะกระจังด้านหน้าชุดแต่งทั้งหมดนะคะจะเป็นสีโครเมียมนะคะตัดกับตัวสีดำในส่วนของกระจังนะคะก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นมีความหนาขึ้นนะคะแล้วก็มีความกว้างของตัวกระจังมากขึ้นนะคะช่องกว้างมากขึ้นอ่ะมาดูกันที่ไฟ Daytime Running Light นะคะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ส่วนโคมไฟด้านในนะคะจะเป็น Multi Reflector อ่าไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นกันอันนี้ก็ตัดขอบโครเมียมนะคะโครงนะคะจะเหมือนทุกรุ่นเลยก็คือจะออกแบบมาใหม่นะคะให้มีมิตินะคะทำให้มันโป่งมีระดับขึ้นมานะคะให้รถเนี่ยดูกว้างมากขึ้นอ่าให้รับกับด้านหน้านะคะที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง เออบ๊วยขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะคะก็คืออาจจะมีติดขัดบ้างนะคะจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาหน่อยอ่ะมาดูกันที่ด้านข้างบ้างนะคะนี่ก็จะมีคิ้วล้อนะคะแบบสีดำด้านมาให้เลย อ่ะก็มีบังโคลนให้นะคะแล้วก็มีหมุดเก็บงานได้ดีเรียบร้อยนะคะ อ่าเรามาดูกันที่แม็กกับยางบ้างนะคะยางของตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ที นะคะเราจะให้เป็น Bridgestone นะคะอ่าสเปคของยางนะคะจะอยู่ที่ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวขอบสิบเจ็ดเนาะแล้วก็ตัวแม็กก็จะเป็นสีเทานะคะ แก้มด้านข้างนะคะก็ตัดเป็นตัวโครเมียมอีกเช่นกัน กระจกด้านข้างนะคะพับไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้าแล้วก็ส่วนของอ่าตรงนี้ก็ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกัน แล้วก็ไฟเลี้ยว มีมาให้แบบนี้ด้ามจับสีเดียวกับตัวรถขออนุญาตยังไม่เปิดภายในนะคะรถคันนี้พร้อมส่งมอบนะคะไม่อยากให้เกิดริ้วรอยนะคะขออภัยลูกค้าด้วยแล้วก็เอ่อ บันไดข้างเป็นแบบใหม่นะคะ เวลาขึ้นเนี่ยไม่ต้องกลัวลื่นเลยนะคะเขาทำแบบกันลื่นมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังกันต่อนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายมาให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงขอบกระบะมีมาให้สามารถช่วยป้องกันการ กระแทกนะคะ อย่างเช่นเวลาเราวางของอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมติดตั้งเข้าไปเนี่ย เราก็สามารถเจาะเข้าไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องถอดนะคะ อ่า ก็ติดตั้งงานช่างนะคะ ก็ส่วนของขอบกระบะเราก็ มีตัวที่เป็นไม้บรรทัดให้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้ อ่า ด้ามจับแบบนี้เลยนะคะ สีดำด้าน วัสดุเดียวกันนะคะ ไฟ stop ไฟเบรกมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เห็นชัดเจน โลโก้แบบขนาดใหญ่กว่าเดิม แล้วก็พร้อมด้วยกล้องมองหลังที่แสดงผลผ่านหน้าจอให้ลูกค้าได้เห็นแบบจอใหญ่ ๆ เลยนะคะอ่ะส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟไฟท้ายเราจะเป็นไฟแบบ multi reflector นะคะอ่าหรือหลอดฮาโลเจนนั่นเอง ด้านหลังก็เดิมๆนะคะ ปั๊มด้านหลังแรนเจอร์นะคะกันชนท้ายแบบกันลื่น พร้อมไฟส่องสว่างด้านท้ายนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนเนาะเรามีให้เหมือนกัน อ่ะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีตัวอักษรบอกถึงตัวรุ่นนะคะ เอ็กซ์ แอล ที ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน นะคะเกียร์ออโต้ สำหรับสีนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะคะ ก็จะมีสีน้ำเงินที่เราเห็นกันนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีดำนะคะ สีเทานะคะ แล้วก็สีขาว อ่ะสำหรับสีก็จะเป็นสีปกติไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ สามารถ inbox มาได้เลยที่ด้านล่างคลิปนะคะสนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลยพูดคุยกันก่อนนะคะ ก็ยังไงขอฝากช่อง Ford Bouy นะคะ กด subscribe ให้บ๊วยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊วยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ